วันนี้หยงพามาทำกล้วยทอดเวียดนามกล้วยทอดเวียดนามที่ลูกครึ่งไทยค่ะ
แต่เป็น
แล้วก็แป้งกล้วยทอดวันนี้นะคะ คือกรอบมากทำครั้งแรกค่ะ แต่ที่บ้านบอกทำขายได้เลยสูตรนี้กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ทำง่ายสุดๆ
กรอบ
และวัตถุดิบหลักของเมนูนี้นะคะ กล้วยน้ำว้า เลือกกล้วยที่สีเหลืองๆเขียวๆแบบนี้นะคะ ทอดออกมาแล้วจะได้อร่อยไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปค่ะปอกเปลือกให้เรียบร้อยเตรียมไว้เลยค่ะ และสิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างนะคะ ถุงพลาสติก ใส่กล้วยลงไปในถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ห่อแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำเขียงนะคะ มาทับให้แบน ทับออกมาแล้วนะคะ กล้วยเขาก็จะมีทรงยาวๆแบนๆแบบนี้ ทับไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนได้ขนาดที่พอใจต้องระวังนะคะ
แต่
ถ้าทับเยอะเกินเดี๋ยวเขาจะเละหยงทับออกมานะคะ คือยาว 3 เท่านะคะ ของกล้วยที่ยังไม่ทับ เสร็จแล้วนะคะ ก็พักกล้วยเตรียมไว้ก่อนสิ่งที่ทำให้ชีวิตนะคะ
และ
ง่ายขึ้นมา แป้งกล้วยทอดตราหมีคู่ดาวค่ะ สูตรนี้นะคะ กรอบนานไม่อมน้ำมัน แล้วก็ไม่ง้อน้ำปูนใสใช้งานง่ายค่ะ
ใช้
แค่ผสมกับน้ำเปล่าก็ใช้ได้แล้วใครอยากจะทำกล้วยทอดกินที่บ้านนะคะ
ใคร
แนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ ผสมแป้งกับน้ำเปล่าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็นำกล้วยลงไปชุบได้เลย แล้วก็นำลงทอดได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางทอด กล้วยทอดเวียดนามนะคะ เขาจะทอดทั้งหมด 2 รอบ เขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองนะคะ ก็นำไปชุบแป้งอีกรอบลืมโรยงาด้วยค่ะ
อย่าลืม
แล้วก็เอาลงทอดได้เลย ทอดทั้งหมด 2 รอบนะคะหยงใช้ไฟกลางทอดทั้ง 2 รอบเลยค่ะ ได้สีประมาณนี้นะคะ ก็ยกขึ้นได้เลย ทอดรอบที่ 2 นะคะ แป้งเขาก็จะฟูแล้วก็กรอบมากๆเลยค่ะตอนเอาขึ้นจากน้ำมันนะคะ เขายังไม่กรอบ แต่พอแป้งเขาเริ่มเย็นนะคะ ทุกคนคือกรอบมาก ถ้าไม่เชื่อนะคะ ก็ลองฟังเสียงนี้ได้เลยค่ะ และถ้าใครอยากได้แป้งนะคะ หาซื้อตามพิกัดนี้ได้เลย อร่อยกรอบมากแล้วก็กรอบนาน confirm ค่ะ